สวัสดีครับ พี่น้องครับ มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ปลามาพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดไอ้ ทอดกินแหละครับพี่น้อง ปลานี่มันก้างหลายเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ ผมเลยว่าสิทอดเอาพี่น้อง มึงเนี่ย เราต้องเอามีดมาบัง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 จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เพื่อให้ ก้างมันนั่นนี่ไหม ก้างมันหลุดออกมัน บ่ติด นะก้างมันหลายพี่น้อง เดี๋ยวจะไปทอดเด้อบัดนี้พี่น้อง ไปครับพี่น้องครับไปเบิ่งเลยพี่น้อง เนาะ ตัวแรกแหกมัน ตัว โอ้โห แสดงว่าน้ำมันเดือดครับพี่น้อง ให้ทอดเทื่อตัวก็ได้มั้งผมว่าเนาะ อืม ทอดทีละตัวดีกว่า นี่สองก็ได้พี่น้อง นี่สามก็ได้โอ้ ตัว สอง เติมลงไปอีก สามเอาพอดีละ มักจักเข้มจักจางบ่พี่น้อง ใส่เกลือหลายเติบอยู่ครับผม น่าจะน่าที่เอาเข้มไปก่อนเนาะพี่น้อง ต้องทอดกรอบๆแบบนี้พี่น้อง ปลานี่มันก้างหลายครับ กินยากก็ต้องทอดกรอบๆเลย มื้อนี้เฮ็ดเมนูง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ ทอดปลา อย่างเดียวนะครับพี่น้องมื้อนี้ ทอดปลากินง่ายๆพี่น้อง มีพวกกัน ปลาค่อก็มีครับ ปลาค่อปลา หมกหอยก็มี ต้อง มันเฮ็ดยากพี่น้องก็เลย เอาเมนูเดียวซะก่อน ตอนแรกก็ว่าสิต้มปลาค่อป่นนะมัน ป่นดูโพดพี่น้อง มันป่นทีโพดครับผม ถ้าได้คิดอยากอยู่พี่น้อง ยามคิดอยากเข้าไปสิมา ป่นเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาปลาซะก่อนพี่น้องเฮา ทอดกรอบกินแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับข้าวเหนียวร้อนๆเลยพี่น้อง ตัวนี้พริกยากพี่น้อง ทอดเป็นสินะครับ เนี่ยพี่น้อง พริกยากตัวนี้ มันยังอ่อนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อืม เดี๋ยวไฟมันอ่อนมั้งพี่น้อง เดี๋ยวผมเติมฟืนเข้าไปแล้ว เติมฟืนเข้าไป เดี๋ยวไฟลุกก่อน มันอ่อนมันละ พริกยากพี่น้อง ติดแล้วติดแล้วพี่น้อง ได้การแล้วพี่น้องมันนี่พี่น้อง เอ้ยไฟลุกบางอย่างครับมาที่นี่ครับ นี่แหละพี่น้องกดบุบๆเลยป่ะนี่ เดือดเลย น้ำมัน อืม นี่แหละแบบนี้แหละมันยังสุกเร็วเนาะพี่น้องเนาะ มันต้องกรอบดีนะครับผม ก็ต้องเอาแบบนี้แหละ ปลาเนี่ยมันเฮ็ดได้ สองอย่างคือสิแซ่บพี่น้องผมว่ามีแต่ทอดกับไอ้ ลาบคือสิแซ่บพี่น้อง สับมุนๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ คันลาบก็ต้องสับมุนๆเลยครับ เฮ็ดมุนๆๆๆๆบ่ให้มันมีก้างแล้วก็ ลาบได้ครับผม จั่งซี้เราก็ทอดทอดก็แซ่บคือกันแต่ว่าเรา มันก็กินง่ายเนาะพี่น้องเนาะ ทอด เฮ็ดแนวอื่นบ่แซ่บดอกพี่น้อง เอาไปเฮ็ดพวกกัน นึ่งก้างหลายพี่น้อง เฮ็ดต้มแฮ่งแล้วใหญ่เลยนี่ต้มก็กินบ่ได้ปลาแนวนี้ ตรงนี้อยู่นี่แหละ ทอดกับลาบเหมาะที่สุดเลย นั่นพี่น้อง เริ่มแล้วบัดนี้ จักหน่อยก็กรอบตัวบัดนี้ อยากกินของแซ่บต้องใจเย็นเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่อยากกินของแซ่บใจร้อนมันสิกินบ่แซ่บพี่น้อง มันสิไหม้ก่อนสุกกันล่ะครับ <laughs> พอแล้วครับพี่น้องบัดนี้พี่น้อง มันกรอบแล้วครับผมเดี๋ยวเสียวขึ้นเลยเนาะพี่น้องเนาะ พอแล้วพี่น้อง นี่ครับประมาณนี้พอพี่น้อง ตอนนี้ก็ถือว่ากรอบแล้วครับผม โอ้แดดก็ส่องพี่น้อง ตอนนี้ก็กินได้แล้วครับผม กรอบหมดโตแล้วพี่น้อง โอ้แดดส่องเด้อพี่น้อง เยี่ยมตาจังหน่อยครับผม อืม ได้การแล้ววันนี้ นี่แหละครับพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่แหละครับ กรอบพร้อมกินแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะไปกินกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็ตำบักหุ่งครับผม ตำบักหุ่งกินกับแซ่บๆครับพี่น้อง มาครับพี่น้องครับ กินกันเลยครับพี่น้อง
มาลองกินน้ำเลย โมเผ็ด ให้พริกเยอะทำไม
อืม ปลากรอบพี่น้อง
สามเม็ด สามเม็ด อืม ของดี กระถินริมรั้ว ผู้ใดบ่เคยกินก็หัดกินเด้อสิว่าแซ่บหลาย
อืม
ยอดบักกะถินนี่นะ ผักเกษตรบ้านเฮาล่ะพี่น้อง แซ่บ อืม
หมกปลาสวายก็แซ่บ
แซ่บอยู่ เราเป็นคนบ่มักปลาสวาย
อืม ปลากระเสียด อ่อนพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง
เป็นอย่างมันคนไม่มีฟัน
แซ่บหมดคำบรรยายเลยพี่น้อง
อืม
อืม ต้นหัวพี่น้อง <coughs> ให้กินหมดหัวเด้อพี่น้องเด้อ มันจะกรอบป่ะครับ อืม
ปลาคนละอย่างนะพี่น้อง กินคนละถ้วย
อืม
ปลาตัวนี้กับปลาตัวน้อย
กรอบอยู่หัว ต้นหัวกันเลย มันๆครับ
อันนี้สุกพอดีแล้วเนาะ
อืม เหยียบพอดี กินตำหุ่งกับบักเบี้ยนฟ้ายังเผ็ดไปหนาพี่น้อง อืม อืม
แกงหน่อไม้
แซ่บหมกปลาสวาย ผู้ใดหมกก็แซ่บ
ก็ต้มหมก
ยอดบักกอกก็มีพี่น้อง ยอดบักกอกเหี่ยวๆ <laughs> ลองกินมั้ง
ก็เหมือนว่าเนี่ยอืมมะเขือกับนี่
อืม
มะเขือกินกับส้มตำเหมือนกันนะ
ยอดแบบนี้ต้องกินกับลาบเนาะ ยอดบักกอกนี่
อืมมันอยากกินลาบหมูมา
ต้มๆ
อืมซื้อหมูมาลาบ
เปรี้ยวๆ
กินลาบหมูนะ
อืม
ลาบซุปนะ
ยอดบักกอกก็แซ่บครับพี่น้อง อืม
อืม
นี่เห็นมี <coughs> ยอดฟักทองใส่นี่แซ่บเลยพี่น้อง แกงหน่อไม้ ดอกมะอื้อใส่นะพี่น้องสุดยอดเลยครับผม
มันมีบวบอยู่ด้วย
อืม
บวบหน่อยไหม
เอาดอกมะอื้อใส่แซ่บเลย
หน้านี้มันบ่มี ต้องมาซื้อตลาดอืม แต่ถ้าปลูกก็ได้
มันก็แซ่บพี่น้อง ใบชะพูพี่น้อง ใบพูนะครับ ผักอีเลือดแล้ว
อืม อะไรไกลกันด้วย
อืม
น้ำล้น น้ำล้นทุกมื้อเลย เปิดน้ำมาได้ ลืมน้ำล้นทุกมื้อ
กรอบอร่อย
อืม ลองกินมื้อนี่ พุงปลาเนี่ยแซ่บมากเลย
อืมตัวนี้แซ่บกว่า
อืมต้องกินมัน ปลาตัวใหญ่กับตัวน้อย อาหารไทยบ่ค่อยได้กินนะ
อืม
อืม กรุงเทพไม่ได้กินนะ
ฉีกแบบนี้เลยพี่น้อง
ให้กินเนี่ยคันอาหารอีสาน ตำส้มตำ ทอดปลาแกงหน่อไม้ หมกปลา มันมีอาหารไทยเลยเนาะ แต่อาหารบ้านเฮาอีสานบ้านเฮา เห็นบ่ อีสานมายัง อืม มีไปทางหุ่นนะ
กินข้าวแล้วก็ออกมาเบิ่ง ทงมาเบิ่งทาให้เราแล้วครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องโอ้น้ำยังไหลเก่าต้นเนาะ เห็นไหม
นี่เขาเรียกน้ำเหี่ยว
นี่น้ำไหลอย่างคักเลยพี่น้อง นี่ อ๋อน้ำ ใสงามขนาดเลยพี่น้อง
น้ำเหี่ยว
มันไหลมาจากคุณครับ
สุดใจ
โอ้
จากน้องข้างบ่
เอายากไปหม่องกับไผ่มึงต้องมีหยัง
ไปยังไงเนี่ย
เอามาเบิ่ง
อืม
หามันมี ยางเบิ่งอัน ยังอยู่นึกกินกันพี่น้องหาพ่อ โอ้ นี่ ยางเบิ่งก่อน
แต่ก่อนหอยเต็ม
ป๊อดน้ำยังไหลอยู่ต้นเนาะ ฝนเศร้าตกไปเลยได้พี่น้องนี่ สองมือแล้วครับ
ว่ามันแค่มันยังตกอยู่
โอ้มันตกอยู่บ่เมื่อคืน
ว่าตัวบางที่นะตกอยู่บางอย่างที่ตก
อ๋อเป็นตะลงอาบแต่พี่น้อง เห็นไหม น้ำไหม อันนี้เป็นคลองบ่เลิกปานใดเด้พี่น้องนี่ คลองตื้นๆครับนี่ โอ้ลงอาบคือสิดีวะ
อืมน้ำมันพัด
เห็นไหม
น้ำมันพัดแห้งเลยบ่เลิกตรงไหน
ลงอาบสิเย็นพุ่นแล้วพี่น้องนี่ โอ้เป็นสายทางเลย เห็นไหมครับ ไหลบุญบุญบุญเลยพี่น้อง สวยงามขนาดเลยพุ่น พุ่นมันก็ไหลไปพุ่นข้างหลัง โอ้ ได้การได้การพี่น้อง โอ้เขาเจ้าใส่ตุงตัวนี้ อันนี้เขาเจ้าใส่ตุงพี่น้อง นี่แหละเขาเจ้าใส่ตุง ถือกุ้งถือปูถือ ปลาหลายเติบอยู่พี่น้อง อืม
เห็นปลา
ใส่ตุงใส่หยังไปจังซี่แหละครับ เมื่อเช้าก็ไม่ยามโอ้มีกบพร้อมตัวนี้เขียดน้อย ไปแล้ว
สมัยก่อนมีหอยน้ำนี่ได้หลายค่ะ แต่ตอนนี้บ่ค่อยมีหอย
กบไผ่นี่มีหนอบ่นี่ โอ้นี่ก็กอไผ่พี่น้อง
บ่ค่อยมีแล้วล่ะ แต่มันไม่ออกหลาย
ลมเย็นครับพี่น้อง ป๊าดน้ำอยากลงอาบเด้เนาะ เห็นไหม ลงอาบก็ได้เด้นี่เย็นสวยๆอยู่นี่ เย็นดี เป็นตาอาบแท้
บรรยากาศบ้านนอก
ในนี่มันสิมีป่าหลายอยู่เด้เนาะ เนี่ย
ต้องเอาเบ็ดมาถกเบิ่งมื้อหน้าเอาเบ็ดมาถกบ่
ป่าใด
ฮะ ต้องเอาเบ็ดมาถกเบิ่ง
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ